สวัสดีครับเงียบ
สวัสดีครับ
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยปิดฉากปิดฉาก เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้
ลงก็ได้ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไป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 
อาจจะให้ผมเลี้ยวซ้ายปุ๊บไกลเลี้ยวขวาปุ๊บเดินเดินมาข้างหน้าปุ๊บลงสวัสดี แบบอลังการ นี่ กดกลางกดกลางกดขวาเลยสามขวาขวาขวาหนึ่ง สาม
ฟ้ากดกด
ห้า ไล่ตามตามตามเบียร์ไปตามเบียร์ไปตามเบียร์ไป
กด
เบียร์เบียร์เบียร์วิ่งเบียร์วิ่งอย่าอย่าไปตรงกลาง ตรงกลางไปตรงได้ตรงกลางไม่ไม่ได้
ไหนวะ
ตรงไปนี่เบียร์
เรียนหน้าจอแหลกมาก
ไปไปไป
ไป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 ครับไปครับ
เบียร์
ฮะ
ไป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 
เดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
อ่ะ
เฮ้ยมีกล้องมีกล้องตรงนี้เอาไปหมดเลยของ ลุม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 ก็จมน้ำเอง
เราตีให้ไกลเราตีให้ไกลไปกันเราไง
ดำน้ำเร็วดำน้ำเราไม่ดำตอนนี้เราขาวอยู่ ขาวอยู่บอก
ตีตีตีมันตีตีมัน
ดำเอ้าดำแล้วมันดีตรงไหนมีได้ขาวดีเลยโอ้
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเราตีเองเราตีเอง เออตีดิ
ได้
ตีมันเราเก็บลูกธนูได้
มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันลงแล้วมันคงไม่ขึ้น ตีโอ้ย
ขึ้นไปมิก
พยายามตีพยายามตีมันพยายามตีมันพยายามพยายามตีมันแต่เราก็ตายอยู่ดีโอ้ยอย่าตาย
มิกตายแล้วครับ
โอ้ยอย่าตาย
ไอ้เจ้าว่าตายแต่นี้มิกตายไปแล้วอะ ตอนนี้มีพีพระเจ้าอยู่คนเดียวกันเรากำลังมาช่วย อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้
ไกลสตันเราทีสตันเราทีตีเราตีเราตีตีตี ปุ้งมาแล้วสตันสตัน
ตอนนี้นะครับมีคือแฟนคนเดียวสองหัว ก็ สองคนนี้ก็กำลังตีกัน ครับ ยังไม่ได้ตีกัน
เออเก่งดีมากสตันเราขึ้นมาเออแล้วเราไกลลงไป
ไม่ครับมันช่วยจริง
โอเคไปไปขึ้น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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะคอยดูอยู่บนหัว ตอนนี้มีครูตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน ตอนนี้คุณครูกำลังว่ายน้ำไปอย่างไว
อะไร เร็ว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  ไปแล้วบุ้ม
เฮ้ยมันเจอกล้อง
มีแต่กระดูกไงเราได้มาแล้ว แล้วคือแซนไงกระดูก
ตอนนี้คุณไกด์ธนวัฒน์กำลังตกต่ำคุณนิพนธ์นะ
ไกเราไปเอาเกาะไปเอาของตรงกลางกัน ขุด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 อะมันจะมีของอยู่
ไอ้คือแซนใช่ไหม
ใช่ สวัสดีเจ้าไก่คุงน้อย
จะตีกันทำไม
ไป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 
อีตีเพื่อแย่งผู้หญิงคนหนึ่งไกด์กล่องนั้นมันไม่มีอะไรเราดูแล้วมันไม่มีอะไร
รู้แล้วรู้เปิดก่อนพี่ เราบอกว่ามันไม่มีอะไรเลย อ้าวไอเบียร์หายเฉย
ไม่เป็นไรเราทีพีหาเบียร์ได้ ตอนนี้เบียร์มาตรงกลางอะมั้ง
อ้าวเบียร์ไปกลางหมดเลยไม่ว่าน้ำไปเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
เออ
อ้าวไปอย่างนี้
มันขุดไว้ได้เบียร์ต้องให้มันเวลามันก้อนก็ได้
ไม่ใช่ไงขุดแล้วมันจะมีสูตรอยู่มันมีสูตรขุดแล้วมันจะได้กล่องอ่ะได้ของไง
โอ้ดีเรามาเรื่อย
ขุดดิข้างล่างมีปะ
สองสอง
เฮ้ยนี่ไงข้างล่างข้างล่างก็คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวารัวๆเฮ้ยเอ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 ้ยไม่ทัน
ช่วยช่วยคุณด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบตัวไหลล่าง
ไป ไปแล้วว่ากัน
เบียร์ตีกันให้ตายตีกันให้ตายจะได้เอาของ
กระดูก
เดี๋ยวไปโหลด
ไปรับมาเจ้าหมาน้อย ปึ๊บ ไปรับมา
โตเกียวคุณโดนกระดูกตบ
เอออาหารหมดเอากระดูกมันอยู่
เจ้าหมาน้อย
เออแล้วก็
อ่ะเจ้าหมา
เบียร์ป้อนให้ไก่หน่อยป้อนหน่อยป้อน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 เลยป้อน
เจ้า ตามมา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 เจ้าหมาน้อยตามมาตามมา เจ้าหมาน้อย
ไก่ก็เหมือนหมา
เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อย
อะไรเนี่ยกะอะไรเนี่ยกะอะไรเนี่ยกะเก๊ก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 
เจอที่อื่น
ไม่หรอกให้มันอะไรวะ
ไก่ เดี๋ยวเราสตันให้เอาเปล่า
ไม่มีคนอยู่เลยตรงนี้ไม่มีคนอยู่เลย
ไก่ขึ้นได้สตันให้
แสนใช้กระดูกตบอย่าตะบัตตะยิงปิวปิวปิว
แม่งสั่งโปเกมอนเลยนะ
แค่ออกมาอืมปล่อยเพชรก็ไม่ได้
ดูดิว่า
มีส่งอาหารเราทิ้งส่งอาหารให้ทิ้งส่งอาหารให้ทิ้ง ส่งอาหาร
เฮ้ยข้างหน้าไม่มีอะไรเลยข้างหน้าไม่มีคนเลย
มี ส่งอาหารสองคน
มีอยู่ต่อยกัน มีคนนู้นคนนู้นกำลังตีกันเฮ้ยคนคนนึงมันวิ่งมาหาไกลแล้วเราเล่นรถหรอก
ไก่ไอ้มีส่งอาหารไหมทิ้งไก่มีอาหารปะ
ฮะ
กล่องเปล่าปะ
ตัวเบียร์มีแต่ ไอ้นั่นมีแต่ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวทในนี้เก็บมีเบ็ดตกปลาให้
เออไปไปตกปลาเรานี่ก็ไก่
ตัวว่ายังมีเวลามานั่งชิวๆ
เฮ้ยกล่อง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 
ตอนนี้ตัวของคุณนี่คุณ
หมด ไม่มีอะไรเลย
ของเบียร์นี่คุณมีแค่นั้น ของไกด์มีเพชรแล้วก็อะไรต่อมี
ไว้ดาบได้ป่ะคนละอันโอเคปะ
ของไกด์มีเพชรมีดาบ เอ้ยของไกด์ตอนนี้มีดาบมีไฟแช็กแล้วก็มีเพชรตกปลาแล้วก็ของนี้คุณมีอะไรวะเมียนเดิมไม่ต้องเพิ่มอะไรมากเออ
ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่ม
ปะ
อุ้ยขอกดหน่อยดิไปอยู่นิ่งๆนะอยู่รู้ว่าเป็นตัวเดียวอะไร นิ่งๆดิ
<laughs>
เดี๋ยวไปทางขวา
อืมเดี๋ยวมันบินบินตามบินตามอุ้ยกดที่ความไม่จะไป ตรงนี้มี คันธนูไม่มีลูกธนูมีกระดูกมีเพชรแล้วก็มีไม้ดาบดาบไม้ โอ้ยคุ้มมาก
เหลือเจ็ด player
ช่วยกัน
มิกอยู่ไหนเนี่ยไอ้ยไกด์อยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่บนต้นไม้แหละปีนไปเลย ถ้าเราไม่ได้อาหารเราไม่ได้ตาย
เรารู้รอบๆให้มีคนแบบ
โอเคเจอไกด์แล้วไกด์เจอกล่องอ่ะ
ไกด์อยู่อยู่เฉยๆก่อนแล้วเราจะวิ่งดูรอบๆเฮ้ยตรงนี้มีกล้องสองอัน ตรงนี้ริมชายหาดตรงเนี้ย
พอเปิดแล้ว
โอ้ช่วยด้วยอาหารหมดอ่ะ
เราโอ้โหเราหลอดอาหาร
ตรงสวนสนุกไม่มีคนอยู่ตรงสวนสนุกมีคนอยู่เอ้ยแต่ตรงสวนสนุกมีกล้องไกด์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไกด์
เบี้ยวดาบเบี้ยวดาบผิดนะเราไม่ได้
ไกด์ตรงนี้ไกด์ตรงนี้ไกด์
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้ชั่ว
<laughs> ได้ไงวะ
ไอ้พ่อ
ไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คนที่ตายคนแรกคือคุกกี้คุงไป
ออกมา
จบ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 